ขอถ่ายรูปหน่อย
ทำไมต้องแอบหลังด้วยเหรอ
ครั้งที่ 14
ต้องแอบหลังเนี่ย
นมค่ะนม
ค่ะ 24แล้วเหรอ อีก2ครั้ง
อ๋อป่ะ
อีก3ครั้ง
ปีหน้า เพราะทุก3 เดือนไงคะ
3 เดือนเดือนนี้เดือนพฤศจิกา ธันวามกรากุมภาต้นๆมา
ก็พิเศษไม่ค่อยเยอะเนาะที่
อย่างโรงเรียน
RS negative
อุดรพิชัยรักษ์จะมีอะไรอะบอมเบย์ครับ
ไอ้กรุ๊ปคนต่างชาตินะกรุ๊ปอะไรนะคุณ
เขาเรียกอะไรนะ
AHT
หมอ RH ใช่ไหม
RS บอมเบย์หรือถ้าอะไรเนี่ย
อะไร แต่มันความแรงนี่มันจะปวด
ที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ใช่ไหม
แถมมาคลอดลูกอีกเลยต้องได้
สู้ ให้รู้ว่าเรากำลังรับบริจาค
ขออีกรอบนึง
แล้วลูกเขาล่ะ
สู้ยกมือสิเธอ
ตัวเล็กอยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้มาตรวจอีกรอบหนึ่ง
น้องหาลูกหาหลานที่เขา
ถ่ายแล้วอย่าไปดีลีนเฮาออก
ไม่ใช่
ถ่ายเฮามีความหวังเล็กๆน้อยๆ
เครือข่ายเราจะได้มาเราก็จะได้บุญขยายไปเรื่อยๆใช่ไหม
มาเรื่อยๆบริจาคแล้วสบายฮะ
ไม่ดูหน้าตาเขาสดใส
สบาย
หน้าตาให้บริจาคเลือดนะคะซึ่งท่านสามารถที่ไปบริจาคที่หน่วยเคลื่อนที่ของเราประจำอำเภอท่านอยู่อำเภอเพนนะคะแต่นอกจากนั้นท่านยังสามารถมารับหมายให้เลือดที่โรงพยาบาลได้นะคะ ทุกวันทำการนะคะ
9 โมงถึง3โมงครึ่ง
9 โมงถึง3 โมงครึ่งนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวอุดรนะคะมาให้เลือดได้ถ้าท่านไม่สะดวกที่หน่วยที่บ้านของท่านก็เชิญที่โรงพยาบาลได้นะคะ
ไอ้นี่พรีเซนเตอร์แบบแต่ไม่ต้องเลือกเลย หนีก็หนีไม่ได้
ไม่เป็นไร
มีคนเดียวด้วยถ่าย
หนีไม่ได้ว่า
ก็จะไปถ่ายรูป
แล้วเมื่อไหร่จะข้ามเลย
ก็อยากเด็ก
ตัวนั้นนาทีครับ
ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่า คนมาบริจาคเขาก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากจะขอนิดนึงคือลูกศรชี้ว่าห้อง ไม่รู้หรือบางทีเขาเห็นลูกศรปุ๊บทำให้เกิดความโรงพยาบาลก็มีห้องรับบริจาคนะนอกจากตามหน่วยเคลื่อนที่ตามนี้ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ก็ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยสนับสนุนแต่ว่า ตั้งแต่ย้ายมาทุกวัน
คิดถึงใช่ไหมคะ เกลือเยอะก็ไขมันสูง คะน้าเดี๋ยวคะน้าหมด โอออร์แกนิกค่ะ อะไรนะคะ ผักไฮโดรออร์แกนิก วิไลเกษตรค่ะ อุดรค่ะถ้าเราค่ะ
น้อยไก่ไป
ได้ไหม